สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทค่ะ ตอนนี้นะคะแหม่มพาคุณผู้ชมมาชมที่ดินสามไร่นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นที่นาที่เราขายอยู่นะคะ แต่ตรงนี้นะคะที่แหม่มยืนอยู่เนี่ยจะไม่ใช่ส่วนของด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ เพราะว่าถ้าด้านหน้าแปลงที่ดินจะติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ เป็นหินคลุกนะคะ จะห่างจากตรงนี้น่าจะประมาณสักห้าสิบเมตรได้นะคะ คุณผู้ชมก็จะอยู่ด้านหน้า แต่ว่าตรงนี้เรามาถ่ายช่วงกึ่งๆเกือบครึ่งแปลงแล้วนะคะ เพราะว่าเรามาเก็บต้นตะโกค่ะ
อ่าต้นตะโกนะครับผม
<laughs> นี่ค่ะ ใช่ ขออนุญาตเจ้าของแล้วนะคะ คุณผู้ชม
ไหนคะ
นี่ค่ะ
โอ้โหเยอะเลย
ขออนุญาตพี่สาว พี่สาวเจ้าของนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปทานนะคะ
โอ้เยอะมากเลยนะครับผม
ใช่แล้ว คุณผู้ชมซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะได้ผลไม้นะคะ ที่หายากก็คือต้นตะโกนี้เลยนะคะ น่าจะมีอายุหลายสิบปีแล้วนะคะ ส่วนที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะคะ พร้อมโอนนะคะ ราคาขายถูกมากๆเลยค่ะ เป็นที่นาที่ไร่แล้วก็ที่สวนด้านหน้านะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ เจ้าของก็จะมีปลูกข้าวนะคะ ด้านหน้าจะมีเป็นสวน เป็นนาผักบุ้งนะคะ ด้านหลังเป็นร่องรอยของการปลูกต้นมันสำปะหลังค่ะ ส่วนตรงบริเวณนี้ที่แบบยืนอยู่ก็น่าจะเป็นเขาขุดลอกนาแล้วก็เอาดินมาถมตรงนี้นะคะ ทำให้เป็นเนินสูงนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ใกล้ๆบ้านหนองสแกนะคะ ห่างจากถนนนมหกศูนย์หนึ่งเก้าประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านนะคะก็จะอยู่ตรงนี้ เขาก็จะมีแนวแนวเขตที่เป็นรั้วตะข่ายนะคะ กั้นอยู่ตรงนั้นนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ลูกค้าที่ซื้อไปนะคะ จะได้ต้นตะโกนะคะ อันนี้เป็นผลไม้หายากแล้วก็จะมีมะขวิดนู่นเลยค่ะมะขวิดจะอยู่ด้านหลังเกือบๆด้านหลังแปลงที่ดินนะคะ คุณผู้ชมจะอยู่ด้านนู้นเลยนะคะมันขอเป็นรูปภาพนิ่งนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ ทางเจ้าของก็ปลูกข้าวอยู่นะคะ ประมาณสองบิ้งนะคะ ใช่แล้วก็หากคุณผู้ชมนะคะ สนใจต้องการซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะ โทรหาแหม่มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube ช่องนี้นะคะ ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมก็จะได้ที่นาที่สวนที่ไร่นะคะ อยู่ด้วยกันเลยค่ะ ราคาขายถูกมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้ลดราคาให้อยู่ด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะ แปลงนี้นะคะ รูปแปลงสวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวไปข้างหลังนะคะ ด้านหน้ากว้างประมาณ ยี่สิบห้า เมตรบวกลบ ความยาวหรือว่าความลึกของแปลงที่ดินนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าเมตรนะคะ คุณผู้ชมสนใจที่ดินแปลงนี้โทรหาแหม่มนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ